เราทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาน้ำมันมาเติมมายังอ่ะ เอาน้ำมันถังแดงๆก็ไปดูดน้ำมันไมคโครไหมวะ ยากเลยดูดกันไปดูดกันมา
ซูเปอร์เกตก็ได้พี่
เออ จอดเลยไงไม่ต้องทำแล้วเอ้ยไม่ต้องวิ่งล้างเสร็จดูดน้ำมันออกให้หมด จะได้ไม่ต้องเลอะ
<laughs>
เห็นเปล่า ท่อนั้นน่ะ มันมีเหล็กรัดอยู่แต่มันไม่มีน็อตใส่นะครับ เห็นเปล่า เหล็กรัดตรงนั้นน่ะ
เมื่อกี้ไม่มีเหล็กรัด ครบแล้ว พร้อมสตาร์ทโพะถึงเลยแหละ <laughs>
ต้องเอาหัวเก๋งลง ลงให้มันอยู่ระดับเดิมก่อน
อืม
อันนี้ไม่รู้ว่าเกียร์ว่างมั้ง
ทำอะไรพี่ ตั้งอะไร อ๋อใส่เข็มขัด เข็มขัด power
ตกอีกแล้ว
โอ้ โชคดีที่เรามีร่ม เรียบร้อยครับไม่มีรั่ว อันนี้มันคืออะไรเนี่ย
ยังไม่ได้ติดเพราะว่าไปทำธุระข้างนอกมา
แต่วันนี้จะได้ฟังเสียงท่อครับ รึ้นรึ้นรึ้นเงี้ยนเงี้ยนเงี้ยน
คำ คำว่าวันเนี้ยมันได้ยินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
รึ้นรึ้นเงี้ยนเงี้ยนรึ้น
ไหลติดได้ทีอ่ะ รออยู่เนี่ย
วันนี้จะได้ขับหรือเปล่า
มีฟังตอนไหนก็เสียง
ท่านผู้ชมรอชม
น้ำเต็มแล้วเหรอพี่เหลา น้ำเต็มแล้วเหรอ
เป็นจนมันรั่วหมดแล้ว
ต้องสตาร์ท อีกครั้งหนึ่งพอดี โอ้เก่ง
อันนี้ก็เหลือแต่น็อตไอ้นี่แล้วเหลือแต่น็อตไอ้รัด รัดแป๊บอะไรนะแป๊บน้ำมัน
อ๋อ
เนี่ยเหล็กพวกประกับรัดแป๊บน้ำมันนั่น
ประกับ นิดเดียว นี่ไฟขึ้นแล้วครับ นี่ แจ๋ว แต่เกียร์น่าจะน่าจะว่างนะ เพราะว่าลากลากมาก็ปล่อยเกียร์ว่างแต่มันล็อกเบรก ใส่อินเตอร์เรียบร้อย หม้อน้ำ หม้อน้ำนี้หม้อน้ำใหญ่ แต่ว่าสั้น ได้ไหมพี่เหลา แน่นๆเลยพี่เดี๋ยวระเบิดตู้ม
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงถึงมือช่างเหล่าแล้ว
โอ้ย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 มันมันมัน
เราเราเรามีอะไรอยู่ดู
ล้างซูเปอร์เกตถึงชั่วโมงไหมพี่ ถึงอยู่อ่ะอู้เร็วเถอะ
ล้างไปดูด ไม่จานไปหลาย ม้วนไปหลายจำหลายม้วนแล้ว ขายได้ป่ะอันนี้ป่ะ
ล้าง ล้างได้ฉีกหนึ่งก็
จะได้แน่นเบอร์เจ็ด
ดูบุหรี่ก่อน <laughs> ได้ฉีกหนึ่งดูบุหรี่ก่อน
ซีกนึงอ่ะ
ที่จริงชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้วสุเกต
ซีกนึงก็ปืดนึง
ครับ ไม่รีบหรอก
เข็มขัดมาแต่ก็ไม่ได้ใช้
เฮ้ยเป็นสัตว์ไม่มีด้วย
อ๋อเข็มขัดใหญ่
Power
โอ้ใส่ที่เข้าบ้านก่อนแล้วมั้ง แบบนี้ คือเรา
เออ เวอร์เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ
น้ำมัน power
ไอ้นั่นไปไหนวะ แผงเหล็กเนี่ย
อยู่
ข้างหลัง
ช่างเถอะ
โอ้งั้นไม่ใช่เรื่องเล็กไม่ใช่นั่นไม่ใช่ปัญหา ติดง่ายอยู่
ใครเรียกอะไรวะ
พี่มีแค่นี้เอง ได้หรือเปล่าไม่รู้
อุ้ยเล็ก
มีแค่นี้เลยทางร้านเลย
ใส่ไปแล้ว
เอาไหม
คุยมาเลย
เหลือแต่กรอง
ไอ้นั่นเจอ หรือมีอันเดียว
ก็ หรืออะไรที่นี่
เติมน้ำ
น้ำมัน
น้ำมันดีเซล
ดีเซลมีไหมเหรอ
ไอ้ถังแดง
ดูด
ไอ้ถังนั่นแหละที่ดูด
หมดยัง เออ
ทำเติมไหม
เติมได้แล้วเปล่า
แล้วก็น้ำมัน power
ปล่อย ต้องปล่อยหัวลงมาให้มันเติม
น้ำมัน power เฮ้ยไขควงพี่ลืมไขควง โอ้โหเว้ย เดี๋ยวสตาร์ทไปก็แกรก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 
โอ้
คิดว่าเครื่องดังที่ไหนได้ดังไขควง
แถมให้แถมให้ แถมให้ลูกค้าโอ้ยังไม่มีน้ำเลยเนี่ยมันรั่วออกหมด
โอ้โห
กดแบะกดแบะกดแบะ
เอามาอีกสักสามถัง
นี่ก็ยังไม่ได้รัดเลยครับ
ตายเลย
อืมขัดมันเสียหมดแล้ว
ต้องแยกนะครับแยกช่วย
โอ้ no
สตาร์ท เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้
อ๋ออันเก่าไง
ของอะไร มันเก่า
อันเก่าเอน็อตอะไร
โยนทิ้งไป
หัวน็อตมันรูดหมดแล้วไอ้นั้น ไม่งั้นไม่ได้เปลี่ยนใหม่แล้ว
ต้องแยกปั๊บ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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ดูครับโอ้จะทำจะทำรถนี้ทีไรฝนตกตลอด
อืม
มากับฝน ซ่อมกับฝนครับคันนี้
จ้ะ ชุ่มชื่น เครื่องไม่มีร้อน
สายนี่ล่ะ
ฮะ
สายนี่ไปได้แล้วบ่
ยัง
โชคใหญ่มาก
เดี๋ยวต้องหาซ้ายเนี่ยสำคัญ
อู้ ฝนตกอยู่ข้างนอกไม่ได้เลย
ลมไม่หัก นะ
อันนี้รัดเรียบร้อยครบครบนี่เหลืออันนี้แป๊บน้ำมันฝั่งนี้ตัวหนึ่ง
ไหนวะ
นี่ อันนี้ครับ นี่แหละที่มันเหลือ
อ๋อแค่นั้นแหละเหลือแต่พวกเนี่ยแหละ
ไทยรัฐมันไม่มียาง
สอง
ลูกยางมันขาดหมดแล้ว
อ๋อ
ไอ้ลูกยาง
รัดไปมันก็ตีเนาะ
เออ
แตกแตกแตกแล้วก็แตก เหลือสองที่ ต้องไปซื้อลูกยางมา
อืมที่ ไม่น่า เกาะแปะเกาะแปะ
นนท์ไปซื้อน้ำมันมาหน่อยไปนนท์ไป
เดี๋ยวว่างเปล่าวะเนี่ย
เอาฮีโร่ไปอะ แล้วก็ปั่นใส่
ซื้อ ปัน จะลงมาใช่ไหม อันนี้เรืออะไรครับ โอ้โห ฝนตกหนักมาก จะได้สตาร์ทไหมเนี่ยเจ้าสามใบปัด ยับเลยแบบนี้ ต่อยต่อยต่อย โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ